สวัสดีครับจิ๋วนะครับสวัสดี
เอา
เอา แล้วจะหัวเราะทำไม วันนี้นะครับจะมาเล่นเกมขนของกันนะเราจะเป็นโจรนะครับผมเกมนี้อ่ะเอาง่ายๆเลยมีกล้องวงจรปิดกับโจรเออนั่นแหละแล้วก็โจรเราเนี่ยเราสามารถที่จะขนของทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปขายได้นะครับแล้วก็เราจะได้ตังค์มาตรงนี้แล้วเราเนี่ยก็จะเอาตังค์ไปซื้อกล้องวงจรปิดเล่นได้หรือว่าไปซื้อตัวละครเล่นได้นะครับอ่าแล้วตัวละครเนี่ยมันก็จะมี
อืม
หลากหลายสายพันธุ์นะมีแบบว่า skill แบบโกงๆอะไรอย่างนี้นี่เลยตัวละครมีเยอะแยะมากมายกล้องก็มีเหมือนกันกล้องก็มีแบบว่า skill โกงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันครับเก็บตังค์แล้วก็ไปสุ่มมาเล่นนะมาเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเราจะไปเอาตู้ เอ ที เอ็ม กัน
เฮ้ยไม่ได้เป็นกอง
ฮะ
ไม่ได้เป็นกอง แต่พร้อมที่จ้องเธอเสมอเฮ้ย
อ๋อไม่ได้เป็นกล้อง
อะไร เออ
ได้ยินเป็นกล่องกล่อง อ่าแล้วเริ่มเริ่มจะมาแล้วทุกคน
กูกำลังเล่น
อ่าตอนนี้ผมเป็นตัวนี้นะ
ไป
Godfather นะครับอันนี้ก็เป็นตัวสีแดงเหมือนกันตัวที่โหดมากเก็บของได้สี่สิบชิ้นเลย คือของผมอะเก็บของได้แค่ยี่สิบเองเห็นไหมน้ำหนักแค่ยี่สิบเฮ้ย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 ตรงนี้มีสีทองทั้งสองอันแบบกระดาษพวกนี้เก็บได้หมดเลยครับนี่เหมือนจะมีราคาบอกอยู่ว่าห้าบาทสิบบาทเห็นไหม เก็บได้หมดเลย โอ้ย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 กอง โอ
โอ้โห้
ย
มันทันเล่นมึงล้มแล้วเหรอ
เออเออมันเห็นกู ช่วยกันด้วย
จุบอยู่จุบอยู่อ้ายเข้าไปเข้าไปเข้าไปคุณจะตายแล้ว
โอเคมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเฮ้ย ปืนระเบิด โอ้โหพวกนี้อันตราย อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา เราเวลาเราน็อกเนี่ยเราสามารถแบบว่าลุกขึ้นมาได้รอบนึงโอเคทุกคนเลยแต่ของผมเนี่ยตัวผมเนี่ยสามารถลุกได้กี่รอบก็ได้นะครับเป็นตัวที่โกงมากมาก
โกงเกิน
ใช่แล้วไม่มีใครช่วยกูเลยตอนนี้ ไม่สนละปนนี่เลยฮะอันนี้คือทองดูดิราคาทั้งสี่ร้อยแพงมากแล้วแค่น้ำหนักน้ำหนักแค่สิบเองโอ้โหเก็บทีนึงได้เก้าร้อยบาทเป็นไงโอ้โห
ด้วย
เพราะตัวผมนี่แบบว่ามันสามารถ บวกตังค์ได้ด้วยนิดหน่อยมันเลยเป็นเก้าร้อยนะไม่ใช่แปดร้อยระวังโอ้ยแล้วใครสโมกกี้อะไรเนี่ยมองไม่เห็นตังค์ เดี๋ยวก่อนมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้มันเก็บไปหมดแล้ว อุ้ยตังค์กี่บาท โอ้โหหนึ่งพันเลยเหรอเสร็จผม ตัวนี้ โยน เราสามารถเอามาโยนตังค์ตรงนี้นะครับตรงสีขาวเนี่ยเราสามารถโยนได้หมดเลย
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วกูจะตายแล้ว
ใจเย็นๆนะน้องใจเย็นๆโอ้ย
ขโมย
อ่ะชุบได้ป่ะชุบได้ป่ะ
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ห้องน้ำ ห้องน้ำไหนวะ
<chuckles> ชุบได้ ขโมยแล้ว
เป็นสูตรทริคเล็กๆนะครับข้างกำแพง เวลาเวลาเพื่อนมายืนเอออะไรล้มอะไรเงี้ยเราสามารถชุบข้างกำแพงได้
<laughs>
อุ้ยสโมกอย่างเงี้ยมันก็รู้หมดดิ
ไม่รู้ มันไม่รู้
โอ
เชื่อกู
้ย
ไม่
ไม่รู้อะไรเลยโย
ไม่รู้
ตรงนี้ตรงนี้แพงฮะร้อยร้อยร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบบาท นี่เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดโอ้โหเก็บหมดอะเอาหมดแล้วจังหวะเนี้ย
ตาย
เอาหมดเอาหมดอือ เอาหมดเอ้ยเอ้ย
กูตาย
ฮะ
กูตายแล้ว
โอ้เหลือแค่เจ็ดวิเองโอ้เหลือแค่สองวิเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนีเลยหนีเลยเอาเลย
เฮ้ย
อุ้ยรอดได้ยังไง เมื่อกี้ผมว่าจะไปเก็บของอีกสักหน่อยนึง มันรู้ทันโธ่
ไอ้อ๋องเข้าคุกไปแล้ว <chuckles>
โอ้แปดพันเลยได้ตั้งแปดพัน
อุ๊ย ไม่แบ่งกันเลย
โอ้โหขนเยอะไงแบบเอาหมดละสมงสมุดปกกงปากกาเมื่อกี้
อะไรอะ
วินโดว์ลงวินโดว์ด้วยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ เต็ม <chuckles> กูลงโรงจอดรถก็ได้ ขโมยรถก่อน
ลงวินโดว์ อ้าวได้เป็นหรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้เป็น โอเคตัน
เออไม่ได้
คือคลิปนี้เราไม่น่าจะได้เป็นอันนี้นะเป็นกล้องกันนะครับแต่มันได้ตังค์เยอะนะกล้องอ่ะแบบยิงยิงล้มตัวอย่างเงี้ยเราได้ประมาณ แปดร้อยโอ้พูดเยอะไปพอละ
<laughs> อะไรอะ
เออขึ้นมาได้เลย เฮ้ยมีอะไรน่าปวดมากตรงนี้เฮ้ยมองหน้าอะไรน้องตรงนี้เลยโอ้โหสองร้อยห้าสิบอืม เก็บหมด โยน เฮ้ยเสียงใกล้มากเฮ้ย
ทุกสิ่งอย่างต้องเป็นเงิน
เป็นไงเป็นไง อย่านะอย่านะครับอย่านะครับ
เอาไม้ถูพื้นด้วย <chuckles>
โอ้ย กูโดน ใส่คอยแน่ เฮ้ยไก่ไก่มาช่วยกูไก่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 ขอบคุณครับ เอ้ยนิ่งไว้ก่อน มันน่าจะรู้ วิ่งก่อนเลยแล้วกัน
ช่วยกูด้วย
เอาดาวอ่ะ
อืม
ดาวไปก่อน <laughs> ดาวไปก่อน
โอ๊ย ตาย
จริงเหรอ
เออ
มาตายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ โดนยิง <chuckles>
กระเจ้า ไม่ไหวโอ๊ยโอ๊ย
เออ
แล้วใครมาขุดท่อนี่ อืมนู้ได้สองหมื่นบาท quest เสร็จนะครับ ไอ้พวกนี้แพงนะครับอันละสามสิบบาทเลยนะ เก็บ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 
<chuckles>
โอ้โห เยอะว่ะเยอะว่ะ โอ้ยอ๋อไม่มีอะดีละ
อ้าว <chuckles>
เก็บหมดอะเก็บหมดอะ เก็บหมดเก็บหมด ไม่แบ่งนะครับไม่แบ่งนะครับหมดในตรงนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะของมันดีมากอยู่ไหนวะ นี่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  มันเหมือนเป็น เอ่อกล่องอะไรสักอย่างนะ อันละร้อยเลยนะ
อุ้ยเพื่อนล้ม
อ๋อไม่ช่วยครับไปเลย
ชั่วมาก
<laughs> เรียบร้อยผ่านเย่ เฮ้ยออกมันยังไง
<laughs> ไงเพื่อนเขาคุกไปแล้วเพื่อน
กระจก
เอ้า
อ๋อได้เป็นกล้อง อ้าว แล้วผมได้เป็นกล้องยังไงล่ะ
ชิบหายแล้ว เกินไปเกินไปอย่างเงี้ยเกินไป
กล้องคือเรากดคลิกขวาครับแบบ ย้ายไปที่อื่นนะ เดี๋ยวให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงยิงประมาณสี่รอบก็ล้มละบางตัวเอ่อเลือดแค่สี่สามเองแค่นี้แหละมา เริ่มแล้วจังหวะนี้ ผมไปตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าเฮ้ย เห็นใครแวบๆเห็นใครแวบๆตีกันยิงระเบิดไปก่อนเลย เราต้องใจเย็นๆนะค่อยๆยิงค่อยๆยิงนี่ล้มหนึ่งครับล้มหนึ่ง
เฮ้ย
เป็นไงค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆ
เกินไป
ไอ้พวกนี้มันแอบนี่ว่า โอ้ยพวกศพตุ๋ยพวกศพตุ๋ย เฮ้ยไออ๋อง
อย่าไอ้ ไอ้ขึ้นบนละขึ้นบนละขึ้นบนละ
เฮ้ยไออ๋องไออ๋องมันจุก ถ้าแน่ไม่พ้นสายตากู กูไอ้ไอ้ เฮ้ยยังไม่ตายได้ยังไง
ขึ้นไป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 
ฉันไม่ตายได้ยังไงโอ้เต็มเลยเต็มเลยตรงนี้ โอ้มันยิงพลาดมันยิงพลาด อืม ล้มล้ม ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เมื่อกี้เห็นสองตัวไปไหนหมด หืมหืมหืม
เดือดเดือดเดือดมันเดือดมันเดือด มันเดือดเกินไป
เอ้ย เอางี้จริงเหรอล้มหนึ่ง
ไม่เกินไป
บอกเลยว่าสุดมากเพื่อนไม่ช่วย ยิงคนเดียว เฮ้ยใครกระโดดดึงดึงใครกระโดดดึงดึงใครกระโดดดึงดึง ไอ้อ่องนี่ว่า
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว อย่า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 อุ้ยอ่า
อ่า โอ้ เออ
เกินไปเกินไป
ใครมันตีเหล็กอะไรวะ เหมือนไม่เห็นโลกตาย
มันเกินไป <chuckles> ไอ้เหี้ย
บอกเลยตอนนี้ผมง่วงมากไอ้พวกนี้มันจุกเฮ้ยนี่มันตีเหล็กอยู่หลังนั้น โอ้
เฮ้ยจริงดิ
โอ้ไม่ช่วยมึงเหรอ โถ่หลุดิ
เฮ้ยจริงด
มันหลุดไปสองตัว
ไม่มีใครช่วยกูเลย <laughs> ติดคุกอีกแล้วกู
ติดคุกซาตา
<laughs> เรียบร้อย
โอ้ อ๋อง อ่ะจบไปแล้วนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพอแค่นี้แหละ อธิบายหมดแล้วใครชอบนี่ก็มาเล่นด้วยกันได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คำอธิบายแล้วกันนะครับผม ลิงก์แบบอ่ะอืมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย